สวัสดีกับหกท่านนะคะ พี่จันเจ้า เอาบวกหนึ่ง เอาเครื่องนี้จอดไว้ให้พอลล่าจะลงนะเพลียๆขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากมากจ้า บวกหนึ่งขอบคุณนะคะ นานๆเราจะเจอ บอสเขาไลฟ์สดรถแห่เนาะ ขอบคุณที่จันเจ้าทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจน้องพอลล่า พี่พี่สุนทรีถ้าเวลาพี่ อยากคุยอะไรกับหนู พี่ก็ทักไปที่ message เอ่อ เฟซบุ๊กหนูก็ได้ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันอยู่ใน เฟซบุ๊ก อะ ไลน์อะหนูไม่ค่อยหนูไม่ค่อยเข้าไลน์หนู หนูเป็นคนไม่ค่อยดูไลน์อะเวลาบางทีใครทักมาหาหนูนี่เป็นวันสองวันอะ หนูถึงจะดูที เพราะว่าหนูไม่ค่อยได้คุยกับใครไง มันหนูก็เลยไม่ค่อยเช็คไลน์ อ๋อ ที่คลิปเห็นน้องแมวนั่นเหรอที่รื้อบ้านกระจาย ใช่นางรื้อบ้าน แต่วันเนี้ย วันที่หนูเข้าบ้านมา หนูไม่ได้ถ่าย หนูขำมากเลย เปิดประตูบ้านปุ๊บนางวิ่งจวด บ้านนี่แบบคือรกอ่ะ ไอ้รอบนั้นน่ะหนูหนูไปหนูก็ออกมาข้างนอกรอบนึงนั่นแหละ แล้วนางก็ รื้อของ คือเล่นอ่ะ แมวมันกำลังดื้อแมวเด็กอ่ะเขาเล่น แล้วเขาก็ รื้อกระดาษทิชชู่มากัดเล่นรอบนี้ก็เอาอีก เปิดประตูมานี่บ้านรกเต็มเลย แทะกระดาษแทะทิชชู่ของเล่นกระจัดกระจายเต็มบ้าน กินก็เก่ง พรุ่งนี้ลุงไปช่องแปดน้องพอลล่าอยู่กรุงเทพไปสิไปให้กำลังใจ โอ้โห เราเข้าหาลำบากนะ เพราะว่าเขาไอ แกไปแป๊บเดียวด้วย แกไม่ได้มาแบบเป็นงานไอ้นี่เนาะ ไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรอะ เขาปิดเสียง อันนี้เขาปิดเสียง เขาไม่ได้มาแบบว่าจัดเป็นงานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย เราจะได้แบบเออเข้าใกล้ได้อะไรเงี้ย แต่แบบคือมาแบบส่วนตัวเงี้ย เราก็จะเข้าไปหาลำบาก พูดคุยลำบาก ยิ่งช่องแปดด้วย ถ้าไม่ไอ้นี่จริงๆอ่ะหนูไม่กล้าเข้าไปหาแล้วนะ <chuckles> วันนั้นวันที่ไปที่นาลุงอ่ะขนาดหนูไปหนูยังแบบว่าคนเยอะเนาะจะไปถ่ายรูปถ่ายอะไรหนูยังโดนเบียดเลยอ่ะโอ้โหเบียดกันยังจะอะไรดีอ่ะหนูยืนถ่ายอยู่อ่ะมีคนเข้ามาเบียดหนูเบียดหนูจนหนูตกเขาเรียกอะไรจนตกไหลจากข้างแกน่ะเรากำลังถ่ายรูปอยู่อ่ะมาเบียดสุดยอดเลยอ่ะกว่าจะถ่ายได้แต่ละรูปโอ้โหเบียดกันถ่ายอะแย่งกันถ่ายคนเยอะ
คนเยอะมากอ่ะ เยอะจนแบบถ่ายยากถ่ายลำบาก
ถ่ายยากงานนี้คนก็เยอะมา <chuckles> ขนาดแอดมินยังถ่ายลำบากไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยตามดูให้กำลังใจทีหลังถ้าแบบไปไปให้กำลังใจแบบสุดตัวเห็นแป๊บๆเดียวมันไม่ชื่นใจอ่ะ <chuckles> เออถ้าแบบอย่างไปที่นาลุงพลแบบมีงานอะไรอย่างเงี้ยเรายังได้แบบว่าไปอยู่บรรยากาศได้อยู่นานๆอะไรอย่างเงี้ยได้ยินเสียงดังตึมตึม
เมื่อกี้ที่เสียงหายบอสตะโกนบอกว่าให้ปิดเสียงเนี่ยจะจะเข้าเนาะจ้ะพี่น้อง
รถติด
เข้าซอยนะครับไปเล่นจอดเล่นข้างในนะครับขอความกรุณาครับ
รถหลายแห้งเห็นบ่จ้ะเพิ่นประกาศ
ผม